ไปสนามฮอนะครับ ไปครอบครัวท่านก็นั่งผ้าเย็นเตรียมผ้าเย็นไว้นะครับน้ำฝาก ในประเด็นเหล่านี้นะครับ แล้วใครต้องไปรอนะครับตอนรับไอ้ตรงนั้นนะครับอาจ
สถานที่ของเทศบาลก็คืออาคารหน้าเทศบาลคือค่ะปีนี้แต่ที่ทราบมานี่ก็มาจากหลายพื้นที่ไม่ได้ไปจากประเทศมาเลเซียนะคะข้าวเหนียวนะคะปาตั้งโก แล้วก็สำหรับที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์หน้าเทศบาลค่ะ210เต็มแล้วค่ะ นะคะส่วนเสือหมอบเสือพุทธนะคะก็คิดว่าคงตามเป้าได้ค่ะคงเกินเป้ามา อำนวยความสะดวกก็คงจะต้องมีจัด
หากว่าทางจังหวัดหรือทางสวทหรือว่าทาง ประหนึ่งว่าคู่กับใครก็ได้ ถ้าหากว่าเห็นว่าภาพ
จะต้องพูดภาษามาอยู่ด้วยไหม
ทางสวทชี้แจงค่ะจะทำอะไรบ้าง
ผู้แทนนะครับจากท่านส
เราก็จะมีทีมข่าวนะคะ ซึ่งจากสัมพันธ์ที่จะ เพิ่มเติมไป แล้วก็ขณะนี้เนี่ย
อยากจะให้เรื่องที่พักของท่านรัฐมนตรีนะคะ ลงพื้นที่กับทางความมั่นคงดูที่พักก็อยากจะฝากใน
นะครับ โดยให้สมเกียรติที่สุดครับ
ในกระจับเนื่องจากท่านเป็นระดับ รัฐมนตรีก็สกนราธิวาส จะไป ทางสกีริแวงและสวยบดี
ครับที่พักก็ต้องมีการรปภต่างๆทางนะครับ ในการเส้นทางมันครับเป็นวงกว้าง
Datuk Bandar Golok dan jumlah bilangan peserta basikal daripada negara Thailand adalah lebih terus ke masuk ke dalam bandar. So, itu saja apa yang saya faham, dan disebabkan Menteri Pelancongan sendiri turun, BBR tahap kebersihan kita akan monitor dengan lebih baik. Sekian, terima kasih.